ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมอาจารย์วูดดี้นะครับหรือว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับก็เป็นแอดมินนะครับเพจกฎหมายสำหรับสอบตำรวจนะครับแล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับ Woody Law นะฮะ ท่านอาจจะเคยดูคลิปการสอนของผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้เปิดคอร์สในส่วนของคอร์สนิติกรตำรวจ นะครับสำหรับ ตำรวจนะ บุคคลภายใน นะที่จบวุฒินิติศาสตร์บัณฑิตนะครับถ้าหากว่าอยากจะขยับนะเป็นชั้นสัญญาบัตรนะครับในตำแหน่ง นิติกรของตำรวจเนี่ยนะครับท่านก็ต้องไปสอบใช่ไหมครับซึ่งการสอบเนี่ยนะในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีหลายวิชานะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจกฎหมายสำหรับสอบตำรวจนะครับโดย Woody Law เนี่ยนะครับได้เปิดคอร์สสำหรับสอบนิติกรตำรวจนะครับถ้าหากว่าท่านชื่นชอบแนวทางนะในการติว นะครับแบบ ของเพจนะครับก็คือติวข้อสอบแล้วก็วิเคราะห์ข้อสอบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อหาให้ด้วยนะครับท่านก็สามารถสอบถามมาได้นะครับทุกท่านนะผมดูแลนะครับในส่วนของวิชากฎหมายนะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานที่ดีนะเพราะว่า ในส่วนของคอร์สเนี่ยเรามีพอดแคสต์นะให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปฟังนะครับแล้วก็คลิปการสอนของผมนะครับที่ได้ติวไว้นะตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับท่านใดสนใจนะครับสอบถามมาได้นะครับทักในเพจนะหรือว่าใน LINE แอดนะสอบถามมาได้เลยนะครับจะสมัครไม่สมัครไม่เป็นไรครับทุกท่านนะเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับหรือว่าเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่จะสอบนะท่านสามารถสอบถามมาได้นะครับยินดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ให้ความสนใจ